เรื่องสั้นจบในตอนเรื่องอุ้มรักเมียคืนเดียว แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta เด็กที่อยู่ในท้อง ถ้าคุณไม่อยากได้ ผมจะรับเอาไว้เลี้ยงเอง รุดนฤทธิ์พยายามต่อรองกับรามินยา หญิงสาวที่กำลังจะคลั่ง เพราะเพิ่งตรวจพบว่าตนเองกำลังท้อง สาวสวยหน้างองง้ำเต็มไปด้วยความเครียด ความคิดของเธออยู่กับทั้งปัจจุบันและอนาคต แน่นอนแล้วว่าเธอไม่ต้องการให้เรื่องนี้เกิดขึ้น มันผิดพลาดที่สุดในชีวิต มันไม่ควรจะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่เธอไปงานวันเกิดเพื่อน เพื่อนที่อยู่ๆก็รักเธอขึ้นมา ทั้งๆที่เกลียดกันสุดหัวใจ เพื่อนคนนั้นทำเรื่องแย่ๆ โดยที่เธอไม่ทันได้คิดว่าเพื่อนร้ายจะกลายเป็นสารเลว ถึงขนาดใส่ยาบางอย่างในแก้วพันให้เธอกิน กว่าจะรู้ตัวเธอก็ฟื้นขึ้นมาโดยมีชายที่เธอไม่เคยเห็นหน้ากอดเธออยู่บนเตียง ด้วยเรือนร่างที่อยู่ในชุดวันเกิด ยังไม่ทันได้ตกใจ ร่างกายที่ร้าวระบมก็ฟ้องว่าเธอได้สูญเสียสิ่งที่เธอหวงแหนที่สุดให้ชายที่เธอไม่รู้จักไปแล้ว เขาตกใจเช่นเดียวกัน เพราะเธอตอบรับเขาอย่างเร่าร้อน เขาแค่ตกใจที่รู้ว่าเธอยังคงสาวและบริสุทธิ์ หลังจากรู้เขาก็ไม่คิดจะป้องกัน กะว่าจะป้องกันทีหลังแต่เธอก็เอาแต่โวยวาย เมื่อรู้สึกตัวและหนีไปได้ทันทีเมื่อเขาตามสืบจนพบเธอ เขาก็มาเจอเธอตอนที่เธอเกือบจะเป็นลมนี่แหละ เขาอุ้มพารามินยาขึ้นรถ และพาเธอไปตรวจที่โรงพยาบาล หมอถามถึงรอบเดือน ทำให้เธอเข้าใจทุกอย่างว่าตอนนี้เธอได้พลาดท้องไปแล้ว โชคยังดีตอนที่เธอเกือบวูบ มีพลเมืองดีมารับเธอเอาไว้ได้ และตอนนี้เธอก็เพิ่งจะจำเขาจำได้อย่างเลือนรางว่าเป็นเขานั่นเอง ชายที่มีคนแนะนำว่าเขาชื่อรุดนฤทธิ์ เธอจำได้ ผู้ชายคนนี้มากับฝ้าย ส่งตาหวานฉ่ำทำท่าสนใจเธอ แต่ก็มีคนสนใจเธอทั้งงานนั่นแหละ เธอน้ำตาคลอจำบทรักที่ร้อนแรงนั่นได้แบบเลือนราง จำด้วยด้วยว่าเธอตอบรับเขาแบบสุดจิตสุดใจ มารู้เอาตอนหลังว่าโดนวางยา เธอหนีเขาสุดชีวิตโวยวายสุดกำลัง ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอช่วงที่วิกฤตพอดี แปดสัปดาห์แล้ว นี่มันนานขนาดนี้แล้วหรอ รุจนฤทธิ์พาเธอไปตรวจและฝากท้อง รับรู้ได้เลยว่าเธอกำลังเครียด ถึงเดาได้ว่าเธอไม่อยากได้เด็กคนนี้แน่นอน แต่เขารับได้ เขาอายุสามสิบสามปีแล้ว และพร้อม หากจะต้องมีครอบครัวหรือมีลูกเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว เขาเคยผ่านช่วงชีวิตที่มีเมียมาแล้ว จนกระทั่งหย่า ประสบการณ์ชีวิตถือว่าพร้อมแล้วทุกอย่าง แต่จนแล้วจนรอดรามินยาก็พูดเสียงห้วนๆ เด็กในท้องเนี่ย ก็เป็นลูกของฉันเหมือนกัน ถ้าหมอบอกว่าแกแข็งแรงดี ฉันก็จะเอาแกไว้ และเลี้ยงดูแกเป็นอย่างดี ให้สมกับเป็นแม่คนหนึ่งนั่นแหละ พอได้ยินเธอพูดแบบนั้น รุจนฤทธิ์ก็ถอนใจอย่างโล่งอก เขาพยักหน้ารับ ใช่ เราจะทำหน้าที่นั้น ต่างคนต่างมีความคิดและเงียบกันไปทั้งคู่ แต่ความคิดทั้งหมดจบลงเพราะคำถามของเขา แล้วครอบครัวของคุณล่ะ พวกท่านจะว่ายังไงที่รู้ว่าคุณท้อง รามินยาอ้าปากค้าง ในหัวมีแต่พ่อกับแม่ ท่านคงผิดหวังที่เธอท้อง นอกจากจะท้องแบบกระทันหัน ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะได้แต่งงานจริงๆหรือเปล่า และนั่นทำให้ใบหน้าที่เคร่งเครียดซีดลงทันใด ทำให้รุณฤทธิ์แน่ใจว่าเขาจำเป็นจะต้องคุยกับเธอเรื่องนี้อย่างหนัก เมื่อการตรวจเสร็จสิ้นลงเขาจึงพาเธอไปรอรับยา ในระหว่างรอยังรับรู้เลยว่ารามินยายังคงกังวล เธอนั่งประสานมือบนตัก หน้าตาดูยิ่งเหยิง มันยุ่งเหยิงและสับสน เขาลากเก้าอี้มานั่งตรงกันข้ามกับเธอ เอื้อมมือทั้งสองบีบมือเธอไว้ ทำให้ดวงตาคู่งามสบกับเขาตรงๆเป็นครั้งแรก อย่าเพิ่งกังวลไป เราคุยกันได้เรื่องนี้ เธอดูไม่คลายใจลงเลย ไว้ใจผมหรือเปล่าที่จะคุยกับผม ทำไมคุณถึงใช้คำว่าไว้ใจ เพราะคุณยังดูสับสนนะสิ ผมเป็นคนไม่ดีในสายตาคุณ คืนนั้นฉันโดนวางยานะ แล้วจะไม่ให้ฉันไม่ไว้ใจคุณได้ยังไง พอพูดมาถึงตรงนี้เขาก็รีบพยักหน้าอย่างเข้าอกเข้าใจ เพื่อนคุณ ไม่ นางนั่นน่ะ มันแกล้งทำดีกับฉัน เขาขำกับดวงตาคู่นั้นมันวาวโรจน์ขึ้นมาทันที เราถึงได้ต้องคุยกันนี่ไง รู้ไหม ความจริงผมไม่รู้จักเพื่อน เออ เขาหลุดพูดขึ้นมาอีกแล้ว จริงสินะ ศัตรูของคุณ แต่มันดันเกิดเรื่องดีๆกับผมนะ ผมได้สาวบริสุทธิ์มานอนกอดในคืนนั้น แล้วเราก็ร้อนแรง พอเขาพูดยิ้มยิ้ม หน้าเธอก็ร้อนเผาอย่างที่ไม่คาดคิด และไม่เคยเป็นมาก่อน ผมถึงได้บอกไงล่ะ ว่าเรามีเรื่องต้องคุยกันอีกมาก ถ้าวันนี้คุณว่างเราจะคุยกันให้หมดทุกอย่าง เปิดใจให้ผมด้วยล่ะ เขาบอกอย่างง่ายๆ เงี่ยหูฟังพยาบาลที่เรียกชื่อคนไข้เพื่อรับยา เขาจัดการให้ทุกอย่างและพาเธอกลับไปที่รถของเธอด้วย เมื่อตกลงกันได้เขาก็ขับรถตามไปที่บ้านของเธอ เธอบอกว่ามันเป็นบ้านเช่า หลังไม่ใหญ่เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น แต่ดูอุดอู้ไม่มีพื้นที่ แค่เพียงเขาจอดรถหน้าบ้าน เพื่อนบ้านก็เริ่มยื่นหน้าออกมาดูด้วยความสนใจ พ่อแม่ของรามินยาอยู่ต่างจังหวัด ทั้งคู่เป็นข้าราชการ ส่วนเธอทำงานรัฐวิสาหกิจ รามินยาเองก็ได้รับข้อมูลว่าเขาชื่ออะไรทำงานอะไร ธุรกิจอะไรและมันทำให้เธอทึ่ง เขาเป็นหน่วยงานรัฐด้วยและยังมีบริษัทรับเหมากับเพื่อน หน้าตาเขาดูดีพอใช้ ส่วนสูง รูปร่างดูดีไปหมด แถมยังดูอบอุ่นน่าค้นหา เธอถามคำถามที่ทำให้เขาตกใจ คุณดื่มหรือเปล่า อ๋อ เพิ่งนึกได้ดื่มสินะ แล้วเวลาเมาคุณเป็นยังไง เขาหัวเราะ หื่นละมั้ง เขายิ้มหวานดวงตาเป็นประกาย ก็เพราะคืนนั้นมีสาวมากอด และนัวเนียใส่เขาตะบะเขาถึงได้แตก จนมีเรื่องนี้เกิดขึ้น เมื่อพูดมาถึงตอนนี้เขาก็พูดขึ้นมา ผมช่วยคุณจากผู้ชายคนนั้นที่มากับคุณ เพราะคุณเข้ามากอดผมเธอเข้าใจ ไอ้แนท มันเป็นอดีตผัวของฝ้ายนะสิ พวกมันคงรวมหัวกัน เผลอๆ คงจงใจขายเธอให้ไอ้หมอนั่น แต่เธอเลือกที่จะหันมากอดรุจนฤทธิ์ จึงรอดตัวจากไอ้หมอนั่นแบบหวุดหวิด เขาว่ากันว่าไอ้แนทมันเป็นคนชอบความรุนแรง ใครเป็นเมียมันต้องเขียวช้ำด้วยรอยทุบตีทุกคน เธอเห็นฝ้ายเป็นแบบนั้นบ่อยๆ บวกกับคำบอกเล่าของเพื่อนๆ ที่เคยมี เคยเจอเมียเก่าของ เจ้าแน็กคนนี้นี่แหละ ดีที่ว่าคืนนั้นเป็นผม เมื่อเขาพูดขึ้นเธอก็ค้อนเขาขวับหนึ่ง จะบอกว่าคุณดีอย่างนั้นสิ แล้วฉันท้องได้ยังไงล่ะ เขาอึกอักก่อนจะพูดตรงๆ ก็คุณบริสุทธิ์แล้วผมอดใจไม่ไหว เขาโบกไม้โบกมือไปตามอากาศ คุณสวย คำพูดของเขาฟังดูง่าย เพราะเลือกที่จะพูดตรงๆและเธอก็ชอบ มันฟังดูจริงใจดี พ่อแม่ของคุณคงเสียหน้า เอางี้ไหม ไปอยู่กับผมก่อนที่คอนโดของผม มันกว้างและเป็นส่วนตัวกว่านี้ เธอคิดอย่างลังเล แล้วเราค่อยไปขอขมาพ่อกับแม่ของคุณ ฟังด้วยว่าพวกท่านจะว่าอย่างไร แล้วผมจะบอกพ่อแม่ให้มาสู่ขอคุณ อย่าลืมกระซิบบอกให้พวกท่านเรียกค่าสินสอดน้อยๆหน่อยนะ ผมกลัวจะจ่ายไม่ไหว คำพูดหยอกล้อของเขาทำให้เธอเผลอตีเขาไปทีหนึ่ง เหมือนหมั่นเคี้ยว แต่มันทำให้ทั้งคู่หัวเราะไปด้วยกัน เธอยอมย้ายไปอยู่กับเขา หลังจากเขาพาเธอไปดูห้องพัก ที่ดูสว่างกว้างขวางกว่าบ้านเช่าของเธอ มันดูเป็นส่วนตัว เพื่อนบ้านก็ตัวใครตัวมัน มีส่งยิ้มให้กันบ้าง แต่ไม่มีใครยุ่งเรื่องส่วนตัวของกันและกัน ที่เขาพูดว่าอยากให้เธอย้ายมาอยู่กับเขา ก็เพราะคนท้องจำเป็นจะต้องมีคนดูแลทั้งช่วงกลางวันกลางคืน เธอเห็นด้วยค่อยๆทน ขนของเท่าที่จำเป็นและทดลองใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน แม้จะไม่มีเรื่องอย่างว่าแต่ก็อดรู้สึกวูบวาบตอนอยู่ด้วยกันไม่ได้ คืนแรกตื่นเต้นหน่อย เธอนอนไม่หลับ แม้ว่าจะนอนคนละห้อง เช้ามาจึงรู้สึกเวียนหัว เธอพยายามตื่นเพื่อเตรียมกาแฟและอาหารเช้า แต่พอรุจนฤทธิ์ออกมาพบกับเธอ เขาก็จัดการแทนให้ทุกอย่างเพราะนี่คือครัวของเขาเขาทำเอง เขารู้ทุกอย่างอยู่แล้ว แวบหนึ่งที่รามิญญามองเขาอย่างฝันฝัน ว่าถ้าทั้งคู่ได้รักกันก็ดีนะสิ เขาวางจานไข่ดาว ขนมปัง ที่ปิ้งใหม่ๆมันหอม น่ากิน เธอชอบขนมปังหอมๆยามเช้า พรุ่งนี้จะทำข้าวต้มให้กิน เธอพยักหน้า อยากลองชิมฝีมือของเขา ฉันทำอาหารได้แต่รสชาติต้องปรับปรุง เธอบอกบนรอยยิ้ม เขากลับยักไหล่ผมก็เหมือนกัน แต่พอนานๆไปก็ชินไปเอง เขาวางเบคอนร้อนๆ ฟองของมันยังปุดๆ น้ำลายสอ อาหารเช้าสำคัญมาก อย่าลืมว่าเรายังมีอีกคนที่ต้องดูแลอย่างดี เธอทำปากยื่นอย่างงอนๆ คุณเอาใจลูกนี่เอง เขากลับหัวเราะ อย่าบอกนะว่าหึงลูกนะ และเธอก็เขินไปเลย เธอกลัวเขาจะรักลูกมากกว่า ถามจริงๆเถอะ ถ้าฉันคลอดลูกแล้ว คุณจะทำยังไง เขานั่งลงตรงข้ามกันกับเธอสบตาเธอตรงๆ มันยังไม่เกิดขึ้น เอาไว้เมื่อถึงเวลาค่อยคุยกันอีกที ว่าเราจะเข้ากันได้ดีหรือเปล่า ถึงเวลานั้นเราค่อยกังวลสิ่งที่เราควรจะโฟกัสที่สุดก็คือการปรับตัวให้อยู่ร่วมกันได้ต่างหากล่ะ อย่าลืมว่าเราไม่เคยรู้จักกัน การสบตาของทั้งคู่มีความหมายมากยิ่งขึ้น เขาจับจูงมือเธอไปข้างนอกในที่สาธารณะ เปิดตัวเธอในฐานะของคู่รัก รับส่งเธอในที่ทำงานเท่าที่จะหาเวลาได้ เธอเห็นเขาทำงานตลอดเวลา และคอยดูแลหากเธออยู่ในระยะสายตาของเขา มีบ้างที่สังสรรค์แต่ไม่เกินห้าทุ่มเขาจะรีบกลับมา เขาเป็นคนรูปร่างดี หน้าตาพอใช้ อดไม่ได้ที่จะกังวลเรื่องผู้หญิงอื่น แต่นอกจากกลิ่นบุหรี่แล้วก็ไม่มีกลิ่นน้ำหอมของผู้หญิงคนไหน ทำให้เธอคลายใจ เธอเปิดใจให้เขามากขึ้น ถึงขั้นจับจูงมือกันเพื่อพากันไปหาพ่อแม่ของเธอ ทั้งสองขอขมาลาโทษ โชคดีที่พวกท่านเข้าใจและไม่โกรธ แต่แค่ขอให้เขาทำให้ถูกต้องตามประเพณี เพราะผู้ใหญ่ทั้งสองฝั่งก็มีหน้ามีตา แม่ที่เลี้ยงเธอมาคาดค้านเรื่องที่เธอคบหากับรุจนฤทธิ์ เธอไม่เคยเอาเรื่องมาเล่าให้แม่ฟังมันผิดวิสัย แต่เธอก็ไม่รู้จะบอกว่าอย่างไรดี ได้แต่ขอโทษ ไม่กล้าบอกว่าเธอพลาดท้อง ก็ดีแล้วที่รุจนฤทธิ์ยังมีความรับผิดชอบ ถึงขั้นตามหาเธอจนเจอ และช่วยเธอทันก่อนที่จะเป็นลม เมื่อกลับมาถึงที่ห้องพักเธอก็หมดแรง และเผลอหลับที่โซฟา มารู้ตัวก็เพราะเขาอุ้มพาเธอไปนอนบนเตียง ทำไมเขาถึงได้ดีต่อเธอนัก ถามจริงๆเถอะ คุณจะดีกับฉันแบบนี้จนตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า เขาทำท่าคิด ไม่รู้สิ เมียเก่าของผมบอกว่าผมน่ารำคาญ เขาพูดปนหัวเราะ ทำไมเธอถึงได้รำคาญคุณ เขาทำท่าคิด ผมชอบเล่นเกมมั้ง ก็ตอนนั้นเรายังเด็กอายุแค่ยี่สิบเอง แล้วเขาก็สวยหนุ่มติดเยอะ ก็เลยเลิกกันไม่เข้าใจกัน พอมาถึงตอนนี้เธอเข้าใจแล้ว ตอนนี้เธอไม่ควรโกรธเรื่องเมียเก่าของเขา แต่ควรโฟกัสกับเรื่องที่ต้องพบในภายภาคหน้าต่างหากล่ะ แต่ตอนนี้แค่เขาคอยดูแลเธอไม่ได้ทำตัวแย่ๆ เธอก็น่าจะดีใจแล้ว และน่าจะพอใจในสิ่งที่เจอ เขาพาเธอไปฝากท้องอีกครั้งที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง ที่เพื่อนแนะนำให้ว่าดูแลเอาใจใส่คนไข้ดี แล้วก็เป็นอย่างที่คาด แต่คำถามต่อมาของเขาทำเอาเธออึ้ง คุณหมอครับ ผมถามสักนิดเถอะ ผมกับภรรยาจะมีเซ็กกันตามปกติได้ไหมครับ หน้าของรามินยาแดงซ่าน คุณหมอกลับยิ้มและตอบอย่างเป็นปกติ ได้ครับ แต่ต้องระวังมากกว่าเดิมเท่านั้น ท่าทางคนฟังพอใจและรอยยิ้มนั้นดูโล่งใจเป็นอย่างมาก ส่วนเธอแทบอยากจะหนีออกไปข้างนอกทุกเสี้ยววินาที คุณหมอพาไปอัลตราซาวด์ฟังเสียงหัวใจดวงน้อยที่กำลังเต้น หัวใจฟูเต็มอก ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าความไม่พร้อม มันกลับทำให้เธอรู้สึกดีได้ขนาดนี้ เขาบีบมือเธอเอาไว้ เมื่อหันไปสบตาเขา ถึงได้เห็นว่าเขากำลังน้ำตาคลอ มันไม่ได้แตกต่างไปจากเธอเลย เธอเอื้อมมือไปเช็ดน้ำตาให้เขา เขาจึงจูบมือเธอไว้ เมื่อทั้งคู่กลับมาที่ห้อง เขากลับอุ้มเธอพาไปที่เตียงและจูบเธอ ความทรงจำกลับคืนมา เขาเริ่มเล้าโลมและดันกระโปรงเธอสูงขึ้น สำรวจเธอเพื่อดูว่าให้เธอเตรียมพร้อม หมอแนะนำให้สวมถุงยาง ได้ยินเสียงเขาฉีกถุง แล้วเธอก็รู้สึกได้ว่าเขาขยุกขยิกแถวๆนั้นทำให้เธอเริ่มมีอารมณ์ อารมณ์ของเธอตื่นเพริด พร้อมรับเขาอย่างเต็มอกเต็มใจ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะรู้สึกดีแบบนี้ ทั้งคู่กำลังมีความสุขและมันมากขึ้นทุกครั้งทุกวัน โชคยังดีที่อาการแพ้ท้องของเธอไม่มากนัก และรุณฤทธิ์ก็มีเวลาให้เธอ คอยดูแลปรนเปรอรักใคร่เธอเป็นอย่างดี เธอชอบความรู้สึกแบบนี้ ความรู้สึกที่มีคนคอยดูแล ทุกๆคืนทุกๆวันหลังจากจัดงานแต่งงานแบบเรียบง่าย ทั้งคู่ก็ลางานเพื่อหาความสุขกับการฮันนีมูนริมหาด ทั้งคู่แทบไม่ได้เดินชายหาดเพราะเอาแต่อยู่ด้วยกันบนเตียง หรือในสระน้ำค้นหาความสุขให้แก่กันและกัน แม้ว่าท้องของเธอจะใหญ่ขึ้นทุกวัน แต่สำหรับเขามันกลับไม่เป็นอุปสรรค เขาเห็นว่าเธอกลับดูเซ็กซี่ในสายตาของเขา ฮันนีมูนครั้งนี้มีความสุขเหลือเกิน และเธอก็เต็มใจที่จะรับความสุขนั้น ก็ทำเหมือนขาดเซ็กไม่ได้ รวมถึงขาดเธอไม่ได้ด้วย เขาจะแตะต้องเธออยู่ตลอดเวลา และดูแลใกล้ชิดจนกว่าจะใกล้คลอด อยากเห็นหน้าลูกเร็วๆ เขาบ่น เธอค้อนเขา เขาหัวเราะเบาๆ ผมอยากเก็บภาพตอนที่คุณได้พบกับลูกครั้งแรก เธอยิ้มหวานจินตนาการไปด้วย ฉันก็ด้วยเหมือนกัน แล้วเขาก็จูบเธอเบาๆ ภาพนั้นดั่งเป็นภาพความฝัน อนาคตจะเป็นยังไงไม่รู้หรอก เธอรู้แค่เพียงว่า ตอนนี้ขอเธอมีความสุขกับปัจจุบันก็เพียงพอแล้ว คุณรู้ไหม ตอนที่เราพบกับลูกเป็นครั้งแรก ฉันไม่มีสติหรอก เพราะฉันอยู่กับยาที่พร้อมจะทำให้ฉันหลับ ฉันแค่จำได้ว่าฉันยิ้ม ฉันเห็นปากสีคล้ำๆของลูก ผิวสีแดง น่ารัก น่ากอดที่สุด ฉันเห็นพยาบาล อุ้มลูกของเราไปใส่ตู้อบ เมื่อฉันตื่นมา ฉันงัวเงียแต่มีความสุข ฉันเห็นเขายืนอุ้มลูก กอดลูกไปมา ฟังคำแนะนำของคุณพยาบาล ก่อนจะเห็นว่าฉันลืมตาแล้ว กำลังมองเขาด้วยน้ำตา คุณรู้ไหมมันภาคภูมิใจที่สุด เรากำลังจะเป็นพ่อแม่คนแล้วนะ เราโชคดีที่มีกันและกันแล้วนะ อย่าทิ้งความสุขนี้ไป จดจำเอาไว้ชั่วกาลนาน จบแล้วนะคะ อุ้มรักเมียคืนเดียว ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ต่อฝากชมผู้สนับสนุนจะจะได้มีรายได้มาจุนเจือครอบครัวนะคะ ไหนๆคุณก็ฟังฟรีแล้วเนาะ ก็ช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยก็แล้วกัน อันนี้เป็นเสียงประตูแมวนะคะ เขาก็เดินเข้าเดินออกอยู่ตลอดเวลาขออภัยนะคะ ถ้ามันผิดพลาดประการใดเนาะ แล้วก็ถ้าอยากสนับสนุนก็ Super Thanks ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นสมาชิกก็ได้นะ ข้อดีของมันคือ <laughs> ลองประท้วง ก็จะไม่ต้องอะไรนะ ชมผู้สนับสนุนนะคะ ก็เป็นการสนับสนุนตาอีกทางหนึ่ง ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่เป็นเพื่อนเนาะมากดติดตามเนาะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาตาลงเรื่องต่อไปนะคะ สุดท้ายนี้รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ